สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Marcus Bil นะครับ Marcus Bil นี่เป็นสปอนเซอร์กับผมนะครับที่ช่องหลักนะช่องอังกฤษนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในร้านนี้นะ แล้วก็ที่นอร์เวย์เนี่ยนะเขาก็พยายามจะเข้มงวดเรื่องใส่มาสก์นะครับ แต่ว่าถ้าเราห่างจากคนอื่นถึงแม้เราอยู่ในบ้าน เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็มันจะได้คุยสะดวกนะครับ แล้วก็เนี่ยผมจะให้คุณดูนะ ร้านนี่เนี่ยเขาขายรถมือสองรถแล้วอันนี้เดี๋ยวลองเช็คดูนะ โอเค คิดว่าส่วนใหญ่นะ 99%ที่อยู่ในนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ อาจจะมีรถน้ำมันคันหนึ่งจอดข้างนอก แต่ว่าอันนี้เป็น reseller นะครับ Marcus Bil เนี่ย Marcus Bil ครับ เดี๋ยวจะให้คุณดูนะว่ารถที่นี่นะครับ มันถูกแค่ไหน เพราะว่าที่นอร์เวย์นะครับเขาเรียก incentive นะ คือincentive มันก็คล้ายๆ subsidy นะที่เขาอยากจะรัฐบาลเขาอยากจะสนับสนุนรถไฟฟ้า แล้วก็ สิ่งหนึ่งคือ รถไฟฟ้าที่นอร์เวย์ไม่ต้องจ่าย VAT ไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับ โอเค แล้วก็จะให้คุณดูนะว่าราคาของรถเนี่ยครับมันเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเช็คตัวอันนี้ไม่มีสติ๊กเกอร์ อันนี้มีอันนี้ขายอันนี้ Audi e-tron Audi e-tron Q4 ครับ อันนี้คงจะใหม่เอี่ยมนะครับ เช็คดู ใช่ 100 กิโลเมตร เป็น 700,000 เหรียญนะครับ 700,000 โครนเลยต้องคูณประมาณ 3.8 ก็คือ4เดี๋ยว 3 ประมาณ 2.8 ล้าน 2.7 ล้านบาทครับ คันนี้นะ Audi Q4 e-tron เช็คคันนี้นะครับ อันนี้ก็ Q4 เหมือนกัน 7 โอเค แพงกว่านี้นะอันนี้โอเค Tesla Model S 85D Autopilot ปีอะไรเนี่ย ปี 2015 เออ100,000 กิโลเมตรโอเค นี่มันแปลกๆนี่มันเป็น 91 แรงม้า ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ผ่านครึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันมีประมาณ 350 เอ้ย คันนี้เออคันนี้เกือบ 400 แรงม้านะครับ300,000 เหรียญ โอ้โห มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 1.2 ล้านบาทนะครับ 1.2 ล้านบาทได้ 85D 85D D นี่เป็น dual motor เป็น all wheel drive นะครับ แล้วคนจะวิ่งได้ประมาณ 400 กิโลเมตรนะคันนี้นะ 1.2 ล้านบาทครับ <laughs> ที่นอร์เวย์อ่ะ อันนี้ Tesla Model 3 ใหม่กว่านะ อันนี้เป็น โอ้โห performance FSD แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณเท่าไหร่เนี่ย 1.2 ล้านเหมือนกัน 1.3มั้งหรือว่าเอ้ยไม่ใช่หรอก ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> เป็น performance แต่ว่าเดี๋ยวเช็คดูเออใช่เนี่ย performance brake อันนี้มันเป็นก่อน Octovalve เพราะว่ามันไม่ยังไม่ถ้าเป็นหลังจากนั้นอ่ะเขาจะมี Chrome Delete นะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้ล็อกรถไหมเปิดรถเช็คดูได้เช็คดูได้เนี่ยโอ้โห อันนั้นเป็น center console อันเก่านะครับ เนี่ย อือหือเปิดอ๋อโอเคเขา ไม่รู้ว่าโอเค บางคันล็อกไว้บางคันเปิดอยู่ อันนี้มีสติ๊กเกอร์ไหม ไม่มี โอ้เสียดายเทสลาเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น Taycan Cross Turismo <laughs> Taycan ตุ้ยเนี่ย ดูฮะดูตุ้ยดูตุ้ยก่อน ก้นบานฮะ Taycan ก้นบานอ๋อนี่อันนี้มีสติ๊กเกอร์นี่มีสติ๊กเกอร์ Taycan Cross Turismo เช็คเช็คสติ๊กเกอร์ อ๋อ 22 กิโลวัตต์ onboard charger 21 นิ้ว 1,000 กิโลเมตรใหม่เอี่ยมเลยครับ แบตเตอรี่ใหญ่ด้วย 93 กิโลวัตต์ hour มันมี 93 กับมี 79 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่ 1.1 ล้านบาท มันเป็นประมาณ เกือบ 4 เอ้ยไม่ใช่ 1.1 ล้านกิโลเกือบ 4 ล้านบาทครับ 4 ล้านบาท Taycan Cross Turismo ที่นอร์เวย์ อือหือ4 ล้านบาท จะดูรถไหม โอเค มันพอดีว่ามันล็อกเนี่ย แต่ว่า แค่ดูข้างในนี่ก็อื้อหืออื้อหือ4 ล้านบาทครับ Taycan โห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 ดูล้อ ฮะ คุณอยากจะร้องไห้ใช่ไหมกำลังร้องไห้อยู่แม่นะ อันนี้ Taycan ธรรมดาครับ 900,000เกือบ1ล้านเหรียญประมาณ 3.7 ล้านบาทครับ ก็ไม่ใช่ไม่หรอกไม่เอี่ยมเลย2ล้าน 200 กิโลเมตร แบตเตอรี่ใหญ่เหมือนกันเอ้ยอันนี้ก็ Cross Turismo อ๋อนี่ Cross Turismo เหมือนกันเฮ้ย Taycan ตุ้ยนักเหรอเนี่ยอันนี้เปิดนะเนี่ย อันนี้คงไม่ได้ล็อกหรอก โอ้โห โอ้โห เข้าไปนั่งดูเลย โอ้ ฮะ ฮะ Do you like this shit? โอเค ไม่รู้มันอ๋อโอเค ไม่รู้กุญแจอยู่นี่ไหม โอเค โอเค อ่ะ เอาไป กลิ่นหอมดิกลิ่นรถใหม่4 ล้านบาท ไม่ถึง 4 ล้านบาทนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ BMIX โอ้ BMIX iDrive 40 855 เป็นประมาณ 3.5 ล้านบาทนะครับ แบตเตอรี่คิดว่าแบตเตอรี่ใหญ่นะเนี่ย ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ค่อยจำสเปคของรถคันนี้นะ300กิโลเมตรอ๋ออันนี้อาจจะเป็นแบตเตอรี่เล็ก เออ ใช่ไม่ไม่ไม่แบตเตอรี่เล็กนะอันนี้ล็อกไว้ใหญ่บัลลุ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวดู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 มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย ผม 174เซนติเมตรเอ้ย 173เซนติเมตรนะครับ <laughs> โอเค ไปเอาอีก เอาอีก Tesla Model S มือสองครับ3ล้านไอ้3แสนเหรียญนะครับ300,000เหรียญคือรุ่นไหนนี่เป็น 70D แบตเตอรี่เล็กกว่านิดหน่อยครับ ก็ดีก็เป็น all wheel drive นะ dual motor โอ้โห 1.2 แสนกิโลเมตร แล้วก็300,000เป็นเท่าไหร่เนี่ย300,000ประมาณ1ล้าน ใช่ประมาณ1ล้านบาท ไม่ใช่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 ประมาณนั้นประมาณ1ล้านบาทครับ <laughs> โอ้โห อันนี้ ID4 นะครับ Volkswagen ID4 GTX GTX นี่เป็น all wheel drive คันนี้คงจะใหม่เอี่ยมเหมือนกันนะ เขาก็มีรถใหม่แล้วก็รถเก่าบ้าง คุณคงจะเคยเห็นนะครับ ตอนผมไป test ไปขับไปเที่ยวเนี่ย GTX ก็กว้างดีนะ กลิ่นรถใหม่ มีอ่ะอันนี้ไม่มี panorama roof โอเค โอเค ดูข้างหลังอ่ะ อือ มันจะกว้างดีนะ มีที่เยอะนะคันนี้อ่ะ ผมก็ประทับใจนะ เคย test หลายครั้งแล้วครับ GTX เป็น all wheel drive แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงนะเนี่ย ประมาณ 300 แรงม้าเกือบ 300 แรงม้า อันนี้คิดว่าขายไม่ใช่ อ๋อ อันนี้เพิ่งจะมา โอเค โอเค อ่ะ มีอะไรอีกโอเค โอเค ลดกันหน่อย ลดกันหน่อย อันนี้ Volkswagen Up เล็กหน่อยนะเนี่ย200,000 กว่าเป็นสักเท่าไหร่เนี่ย เกือบ800,000 700,000 750,000ประมาณนั้นน่ะ1,000 กิโลเมตร ฮะ ใหม่ อ๋อ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย 36 กิโลวัตต์ hour ใช่ คันนี้มันเล็กนะเนี่ย ถ้าเทียบกับอะไรเดียเทียบกับผมมั้งมันจะเล็กกว่าแมวแมวนี่ใหญ่กว่านะครับ เนี่ย มันก็มีสี่เบาะนะ คิดว่าเปิด อ๋ออันนี้ล็อกไว้ โอเค โอเค มันมีเกียร์ธรรมดา ที่จริงมันเป็นมี handbrake ธรรมดานะเพราะว่าที่จริงมันเป็นดีไซน์จากรถน้ำมัน แล้วเขาก็เอาแบตเตอรี่ใส่อะไร มันไม่ได้ดีไซน์สำหรับรถไฟฟ้า เป็นรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ Renault Twizy 60,000 เหรียญ200,000ประมาณ 250,000 บาทครับ <laughs> อันนี้มันแปลกนะเป็นแค่ 11 แรงม้านะครับ แบตเตอรี่เล็กนิดเดียว ต้องใช้แค่ชาร์จสายบ้านนะครับ อยู่นี่เนี่ยชูกูครับ ไม่มี fast charger นี่ใส่น้ำปัดฝนนะคันนี้นี่มันแปลกๆนะครับ มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้โอ้อันนี้มี option หน้าต่างนะครับ มันจะมีบางคันที่ไม่มีหน้าต่างนะ นั่งได้สองคน เนี่ย ไปกาดนัดได้ ไปกาดไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง สบายสบายไม่มีแอร์ เนี่ยเออเออ <laughs> ผมก็เคย test นะ test กับแอมม่วนดีแอมก็นั่งข้างหลังนี่แหละเนี่ยมันนั่งได้สองคน อาจจะแคบนิดหน่อย <laughs> Renault Twizy ที่นอร์เวย์ยังมีนะ คนที่นี่บ้าขนาดเลยว่า ซื้ออย่างนี้ใช้ตอนหน้าหนาวอะเย็นหนาว โอเค อันนี้ Tesla Model 3 400,000ก็เท่าไหร่เนี่ยอ่ะไปดูเรื่อยๆมีโอเค โอเค Model เอ้ยอันนี้ใหม่นะเนี่ย BYD Tang ใหม่เอี่ยม หกเป็นสักเท่าไหร่นะ ประมาณ2ล้าน5นะครับ ใหม่เอี่ยม 1,000 กิโลเมตรเหมือนกัน 87 กิโลวัตต์แบตเตอรี่ วิ่งได้ 400 กิโลเมตร ผมยังไม่ได้ test เลยนะ ผมต้องยืมจาก importer ของเนี่ยชื่อRSB ผมต้องยืมจาก importer ไม่ได้ยืมจาก reseller นะ ก็ต้อง test ดูว่ามันดีขนาดนี้ใหญ่บัลลุ่มเลยในคันนี้นะโคตรใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะมันก็มีซ้ำๆเนี่ยมันจะมีเทสลาอะไรหลายคันนะครับเนี่ยคนนอร์เวย์เขาชอบรถพ่วง ต้องระวังนะ ไปโดนใส่ ผมเคยเอาเข่าไปโดนใส่รถพ่วงแล้วให้ไปโดนใส่เหล็กนี่นะโคตรเจ็บเลยอะ <laughs> Model S เนี่ยโอเค Model X มือสองนะครับ500,000กว่าบาทนะเอ้ย500,000กว่าบาท500,000กว่าเหรียญมันจะเป็นเกือบ2ล้าน บาทนะครับ ประมาณนั้นนะ1ล้าน8มั้ง ฮะ อ๋อโอเค2017โอเควิ่งได้60,000กิโลเมตรแต่มันก็ยังวิ่งได้ไกลนะก็แบตเตอรี่อ๋อนี่ 75D ไม่นะไม่นะ 75D แบตเตอรี่มันก็จะไม่ค่อยใหญ่มากมันจะมีประมาณ ถ้าเป็น 75D เหรอมันจะมีประมาณ 65 กิโลวัตต์ hour net capacity นะก็โอเค 417ถ้าเป็นเมือง Thai นี่อาจจะวิ่งได้ประมาณ 350 กิโลเมตรนะหรือว่าถ้า ซูเปอร์ไฮเวย์นี่ก็สัก 300 กิโลเมตรนะครับ เพราะมันใหญ่หน่อยนะอันนี้มันก็เทคโนโลยีเก่านิดหน่อยนะครับ มันจะมีรุ่นใหม่ที่ใหม่กว่านี้นะ แต่ว่าไม่รู้คันนี้น่าจะเปิดนั่นแหละถ้าคุณไม่เคยเห็น Model X นะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยประตูอย่างเงี้ย ไม่รู้ตอนนี้รถของผมเสร็จแล้วนะเขากำลัง ทำอะไรนิดหน่อยนะ ฟารี่ โอเค เดี๋ยวเขาจะมาหาเรานั่น อ่ะ ปิด ผมก็เคยมี Model X มาก่อนนะ Optimus Prime มาสีน้ำเงิน ผมว่ามันใหญ่ไปนิดหน่อย แล้วก็มันมีปัญหาเยอะนะกับประตูนี่นะโห เนี่ย อันนี้มันก็มีอีก อันนี้ห้าเออเมื่อกี้นิดหน่อยนะ อันนี้550,000อันนี้500,000ใช่ใช่เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้500,000โอเคนี่ก็550,000เนี่ยเพราะก็เกือบ2ล้านบาทนะ ก็ได้ Model X เลยอันนี้กี่เบาะเนี่ย ห้าเบาะใช่อันนี้เป็นห้าเบาะมันจะ ห้าเบาะอันนี้ configuration มันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ คือ มันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ เมื่อกี้นี่มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้มันสามารถที่จะพับได้เดี๋ยวเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเปิดไม่ค่อยสูงนะครับ เราก็ต้อง กดค้าง อันนี้เป็น generation 2 ปุ่ม generation 2 นะครับ ปุ่ม generation 1 นี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันลุง่าย อันนี้นี่ทนได้หน่อย แล้วก็ที่มันดีกับ มา Model X 5 เบาะคือ เฮ้ย มีไหนปุ่มอ่ะอ๋อนี่นี่นี่เราสามารถที่จะพับเบาะได้ อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีที่เยอะมากเลย แล้วก็มัน flat อย่างเงี้ยนะครับ นอนได้สบายเลยนะกับ Model X ผมก็เคยนอนใน Model X 6 เบาะ หลายคืนเลย เพราะมันใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะ เราเคยเดินทางไปเที่ยวทั่วยุโรปกับครอบครัว เราไปกันตั้ง 5 คนกับหมาหนึ่งตัวเลยนะ มีของอะไรเต็มเลยนะใส่ของไว้ในข้างหน้าข้างหลัง คันนี้ใหญ่มากเลยนะ ผม ต้องเทียบกับใช่ใช่ถ้าเทียบกับ e-tron นะ e-tron นี่สู้ไม่ได้เลยครับ e-tron มันดูใหญ่พอๆกับ Model X แต่ว่า Tesla เขาใช้พื้นที่ดีมากนะครับ คันนี้ก็มี frunk แต่ว่ามันนั่นน่ะ มีคนผมเคยคุยกับเจ้าของคนหนึ่งที่เพิ่งจะได้ Model X นะเขาบอกว่าเขาเคยมี Audi Q7 แล้วก็เขาต้องการที่มากกว่านั้น แล้วเขาซื้อ Model X ผมก็โห ที่ใช่ที่ในนี้นะมันดีกว่า Q7 นะครับ Audi e-tron ถ้าคนสนใจนะครับ 600,000 เหรียญมันเป็นประมาณ 2 ล้านบาทนะครับ 2 ล้านบาทก็55 ที่เมือง Thai นี่ราคา 5 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ อันนี้ เนี่ยอันนี้วิ่งได้หน่อย โอเคปี 2020 ฮะ e-tron 55 มี ก็มีคงจะมี หลายอะสเปคก็สเปคดีนะครับ เดี๋ยวเช็คดูนะ หรือว่า ดีไหม ก็โอเคครับ มี sunroof มีแล้วเนี่ย e-tron ผมก็เคยขับหลายครั้งแล้ว e-tron นะครับ อันนี้เป็น Tesla แต่ว่า เนี่ย e-tron GT นะครับ ถ้าคุณมีเงินหน่อยแล้วอยากจะไม่ชอบ Porsche อยากจะซื้อ e-tron GT โอ้มีBang Olufsen ด้วย Quad มา5,500 กิโลเมตร 1 ล้านก็เป็น 3.8 ล้านบาทนะครับ e-tron GT มันจะถูกกว่า Taycan นิดหน่อย แต่ว่ามันใช้เทคโนโลยีเหมือน Taycan นะครับ แบตเตอรี่ drive train มอเตอร์อะไรเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูสิ งามกว่างามกว่า ขอโทษนะมันแคบนิดหน่อยในนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ ฮะเบอร์เอ้ยเบอร์สวยนี่เนี่ย ป้ายทะเบียนสวยนะ 5777 ติ้ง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  โอเค แล้วก็อันนี้นะครับเป็นTesla Model Y เดี๋ยวเช็คให้คุณดูหน่อย เนี่ย Model Y มันจะตุ้ยหน่อยนะ แล้วก็ เห็นดูจากข้างๆเนี่ยถ้าเทียบกับ Model 3 เนี่ยที่ผมโอเค Model Y นี่มันจะมีที่มากกว่า แต่ว่ามันก็ใช้ไฟฟ้ามากกว่าหน่อย แล้วก็ราคาสูงกว่านิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัก2ล้าน กว่าประมาณนั้นนะหรือว่าเกือบ2ล้านนะเกือบ2ล้านบาทนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้วิ่งได้ 5,000 กิโลเมตร โอเค โอเค แล้วก็เนี่ย Model Y ก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะคล้ายๆ Model 3 นะครับ มันจะต่างกันนิดหน่อย มันจะสูงกว่าเนี่ย Model 3 นะครับ เบาะมันจะอยู่ ล่างกว่านี้หน่อย อันนี้เหมือนกับว่าเขาก็แค่ ขยับขึ้นมาเบาะเนี่ยนะ ผมคิดว่าเขาใช้เบาะเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับ เพียงแต่ว่า เขา ยกขึ้นมานิดหน่อย มันจะได้มีที่มากขึ้น ก็แปลว่าเราเอาของไว้ข้างใต้นี้นะถ้ามันจำเป็นต้องใส่ เยอะนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยนะ เบาะนี่มันขยับได้มันเอนได้นะครับ เนี่ย อันนี้ในข้างหลังนี่ก็ได้เอนไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้อง โอเค แล้วก็พับเบาะได้ แล้วก็ เนี่ยเราเอนได้อย่างนี้เลยครับ ตรงกลางนี่ผมจำไม่ได้เป็นยังไงอ๋อมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยใช่อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ คันนี้ก็ใช่มันมีที่มากกว่านะครับ นี่ center console อันนี้มันจะอยู่ต่ำกว่าถ้าเป็น Model 3 นะครับ แล้วก็ เช็คดูข้างหลังนี่นะ ก็เหมือนกัน Model Y มันจะมีที่มากกว่า ถ้าคุณสนใจซื้อ Tesla นะครับ ที่เมือง Thai ก็ติดต่อวสุธากรุ๊ปนะ แล้วเขาก็จะแนะนำจะเอาแบบไหนนะครับ ถ้าคุณต้องการที่เยอะก็อาจจะต้องซื้อ Model Y เฮ้ยหานี่บอกเฮ้ยมันติดค้างนู่นน่ะเดี๋ยวจัดการผมจัดการ ใช้หนึ่งมือก็ได้ไม่เป็นไรหรอกกำลังถ่ายวิดีโอ โอเค โอเคโอเค แล้วก็เนี่ยจะให้คุณดูว่า โอเคกับ Model 3 บางทีตอนเราขนของอะไรกระเป๋าเยอะ โดยเฉพาะตอนเราเดินทางนะครับ มันเพราะว่า Model 3 มันมีอันนั้นนะกันมันเป็นเซดานนะใช่ไหมมันมีอันนี้เขาเรียกอะไร partial shelf นั่นนะที่มันแข็งติดกับมันเป็นของ body ของรถ body หรือว่า chassis ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคันนี้มันเปิดโล่งอย่างนี้แหละแปลว่า Model Y เนี่ยนะใช่มันมีที่ ไว้ของเยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ Model 3 Model Y มีที่เยอะกว่าประมาณ 60%นะครับ หรือว่าจะไม่ 60หรือ 70%นะครับ ผมได้ test กล่องกล้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ Model Y นะครับ มีที่ ในนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยแค่ดูเนี่ยมันใหญ่บัลล่มเลยเนี่ย ที่ในนี้นะ ของ Model Y นะครับ ใหญ่กว่า e-tron 55นี่ใหญ่กว่า e-tron ตุ้ยเลยครับ ถึงแม้ว่า Model Y มันดูไม่ค่อยใหญ่เท่า e-tron ประมาณนั้นน่ะ Model Y เนี่ยนะ ดีมากเลยครับ เพียงแต่ว่า มันใหญ่หน่อยแล้วมันใช้ไฟฟ้าเยอะกว่า Model 3 แล้วก็มันไม่ค่อยเซ็กซี่เท่า Model 3 ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วนะว่าที่นอร์เวย์เอ้ยเดี๋ยว P85D <laughs> อันนี้มันเป็นคล้ายๆแบบ top spec ตอนหลายปีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูนะ โอ้ โอเค alarm มันอาจจะเป็นรถของผมนะ ที่เป็นอะไร ไม่รู้นะ หรือว่า หายไปแล้วมั้ง ผมกำลัง อ่ะ unlock ไม่รู้นะ มันเป็นรถ รถผมยืมรถนะจาก Marcus Bil อ๋อ อันนี้ P85D P85D มันเป็น performance all wheel drive เมื่อก่อนเนี่ยนะอันนี้เป็น top spec เลยนะ เร็วสุดเลยไม่มีรถไฟฟ้าไหนที่เร็วเท่านี้นะครับ ตอนนี้มันก็ใช่มันเริ่มช้าแล้วแต่ว่า ราคาก็ประมาณเนี่ยนะ1 ล้านกว่านะ <laughs> คันนี้มันเร็วเนี่ย0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ 3.5 วินาทีประมาณนั้นนะก็ถือว่าโคตรเร็วนะ แต่มันเริ่มเก่าแล้วอ่ะ <laughs> แต่ว่าก็ยังมีมันก็ยังแบตเตอรี่เสื่อมน้อยนะ ก็ยังใช้ได้ดีเออโอเค เกือบลืมคันนี้เออ Nissan Leaf นี่หมาหัวเน่าเนี่ยนะ Nissan Leaf 40 กิโลวัตต์ hour ที่นอร์เวย์มันจะมี 62 แล้วก็มี 40 นะ ที่เมืองไทยมันจะมีแต่ 40 กิโลวัตต์ hour เนี่ยวิ่งได้ก็ไม่ไกลนะเนี่ย แล้วก็ราคาแค่นี้นะ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ600,000เออประมาณ 700,000 บาทนะครับ <laughs> 700,000 บาทได้ Nissan Leaf ก็ดีที่นอร์เวย์ดีที่เมืองไทยอย่าซื้อเลย <laughs> แบตเตอรี่มันจะ overheat แล้วก็มันจะชาร์จช้ามาก มันจะรับแค่ 20 กิโลวัตต์นะครับ ที่เมืองไทย <laughs> โอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วนะ ว่า Marcus Bil มีรถเขามีอีกที่หนึ่งนะ ที่ผมได้ยินนะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้นะครับมันก็จะเป็น คล้ายๆกันนะที่นอร์เวย์มันจะมี เขาเรียก marketplace finn.no ถ้ามีรถมือสองนะเขาจะขายที่นั่นกันนะ ที่มันเก่ากว่านี้ด้วยนะ มีปันเลอะเลยนะ รถไฟฟ้าที่นอร์เวย์นะ โอเค นั่น คงจะเป็นแค่นี้นะ ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้ว <laughs> ที่นอร์เวย์มันเลิศแค่ไหนอะโอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ